RTX 2080 Super ไม่มีตำหนิเลยนะครับ สวย มีผล test อยู่บนช่อง YouTube Gling-Computer เช่นเคยครับ งดงามทั้งภายนอกและภายในอุณหภูมิดีด้วย นี่ครับ มีคนรับน้องไปดูแลแล้ว สวย งาม ต่อไปเพิ่ม8บวก8 Power Supply ต้องแข็งแกร่งหน่อยนะครับ ขอมี 80 พัดเนาะ ตามที่ผมเขียนไว้ บน คำอะไรนะ รายละเอียดก่อนทำการสั่งซื้อ รายละเอียดสินค้า นี่ วอยจากทาง JB ครับ Serial Number ตามนี้เลยนะครับ SN นะครับ ตามนี้เลย พินทองสวย งามเลย เดี๋ยวแพ็คไปให้อย่างดีนะครับ สวยงาม มีค้ำยันด้วย เป็นเหล็กแข็งมาก ก่อนอื่นเลยก็ จะใส่ไปในกล่องยาวไซส์ E กล่องหนาอยู่ โอเค work 2080 Super ตอนผม test นี่จำได้อยู่ว่า หลายคลิปอยู่ มี test กับ The Last of Us ด้วยนะครับ ก็เล่นได้ประทับใจ เพลินเพลิดเพลินเจริญใจ เสียงฝนปอบแปะนะครับ ด้านนี้ก็หนาและหนามาก ต่อไปด้านนี้ เดี๋ยวอันนี้หลบก่อนนะ ต่อไปด้านยาวเนาะ ดูแอบดูกล้องก่อน เดี๋ยวลืมกดถ่าย ตอนนั้นแพ็คหูแพ็คใหญ่เลย แพ็คอย่างดีเลย ล่าสุดไม่นานนี่ ไม่ได้กดถ่ายคลิป และการ์ดอย่างสวยเลยไม่ได้ถ่ายไว้ โอ้โห เสียดายเหมือนกันนะ แต่ว่า มันก็มึนกันบ้างแหละครับ แล้วก็ถ่ายทุกชิ้นไม่ไหวแน่นอน แต่ชิ้นนั้นมันสวยไง กะว่า อะไรอ่ะ มัน จุดน่าจดจำอ่ะ อันนี้ดีกว่า สวยมาก สวยแบบสะท้อนเลย แต่ชิ้นสวยๆชิ้นอื่น มีไม่ได้ถ่ายไว้ก็มีนะ ก็เสียดาย แต่ว่าไม่ไหวไง ก็ม้อย ถ่ายทุกใบหมดพลัง หนาปึกนะครับ หนาปึก ได้อีกชั้นเว้ยเนาะ เพราะว่า ดูจากกล่องแล้วกล่องมันใหญ่ น่าจะได้อีกนะ มันก็จะบวมๆหน่อย นี่ ประมาณนี้ครับ ความหนาแน่น บวมบ่อยหยีเลย การ์ดค่อนข้างมีน้ำหนักนะครับ ตอนจับยกก็ ใช้แรงหน่อย จากนั้นก็ใส่เข้าไปใน นี้ที่เราทำนุ่มๆไปแล้ว เราบุนุ่มๆไปแล้วนะ วางเข้าไปก็นุ่มกว่าเดิม เพราะว่า ใช้บับเบิ้ลไปแน่นๆเลย จากนั้นก็มาแพ็ค แน่นอนครับ ค้ำยัน การ์ดจอ เนื่องจากการ์ดจอมีน้ำหนัก ผมจำได้นะตอนนั้นอะที่2080ออกมาแรกๆใครมีนี่คือแบบ แม่งโคตรเจ๋งเลย การ์ดเทพเลยอะ แบบเพลิดเพลินเลยอะ แต่เดี๋ยวนี้ก็ยังเล่นเกม work อยู่นะตอนทดสอบอะ ไม่ได้ขี้เหร่อะ อันนี้จะใส่ไปตรงนี้นะครับแล้วก็เอาแง่งตรงนี้กัน กระแทกไว้ด้วยนี่ดันไว้อ่ะแล้วเดี๋ยวเรามาบุตรงนี้ พอดีเลยดึงเสริมความหนาเข้าไปอีกชั้นนะ นี่ แล้วก็ด้านนี้อีกชั้นหนึ่ง อันนี้ลงไป ค้ำการ์ดจอไว้ เอาด้านนี้ด้วย ด้านนี้ ส่วนด้านนี้อย่างนี้แล้วกัน ลงมาจะไม่ได้เป็นอย่างนี้โอเคเนาะ ต่อไปก็ ด้านบน work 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 อันนี้ก็ยัด material ลงไปเพิ่มนุ่มๆ โอเคประมาณนี้นะ ผ่าน เดี๋ยวลองโยกดิ ไอ้ปืดหนึ่งหนาๆอ่ะ แน่นปักอันเนี้ย โอเคครับ การ์ดใบใหญ่ต้องใส่กล่องไซส์ E มันใหญ่ผมว่ามันใหญ่กว่า S อีกอะ S พัดก็ใหญ่แล้วแต่ว่ามันใหญ่ไม่พอถ้า E เนี่ยมันครอบคลุมการ์ดใบใหญ่2080 Super ปึกๆเลย ตอนแรกเอากล่องไซส์ S S เอ้ย F S บวกมาก่อนแล้วคิดว่าเล็กไปหน่อยใส่ได้นะแต่ว่ามันชิดขอบไป ส่วน S เอ้ย F บวก พูดผิดอีกแล้ว F เตี้ย ใส่แล้ว ก็ ใส่ได้แต่ก็มินมินเหมือนกันพอมา E นี่สบายเลย เหมาะ ไซส์ E นี่เหมาะ เสร็จแล้วครับ สวยๆนะ ขอบคุณทุกท่านเลยที่รับชมและสนับสนุน Gling-Computer ครับ ขอบคุณที่มาดู YouTube ผมได้รับน้องๆอุปกรณ์ฮาร์ดแวร์ที่ สวยงามจะได้ไปใช้งานอย่างคุ้มค่านะครับแต่ละชิ้นขอบคุณมากครับคลิปนี้สวัสดีครับ